รู้ไหมครับว่าบางทีแค่เหตุการณ์เดียวเนี่ยก็สามารถเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับ ว่าการที่หุ้นของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในอเมริการ่วงลงพรวดเดียวเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจได้บ้าง นี่แหละครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่เนี่ยคือวันที่ 9 ธันวาคม 2025 หุ้นของ JPMorgan Chase ครับ ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยนะ ดิ่งลงไปเกือบ 5%ภายในวันเดียว มันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก และก็ทำให้คนทั้งตลาดแตกตื่นกันเลยทีเดียว คำถามใหญ่ก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาสืบสวนไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็เปิดให้เห็นกันไปเลยว่า เหตุการณ์เนี้ยมันมีความหมายที่ซ่อนอยู่อย่างไรกับภาพรวมเศรษฐกิจ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ต้นตอของการเทขายหุ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมาจากคำพูดของผู้บริหารแค่คนเดียว ในการนำเสนอครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ ผู้บริหารคนนั้นก็คือ Marianne Lake นะครับ ซึ่งเธอได้ให้คำเตือนสำคัญไว้ 3 ข้อ ที่ทำให้นักลงทุนนี่แหละแพนิคกันทั้งตลาดเลยทีเดียว ข้อแรกคือเรื่องค่าใช้จ่ายที่พุ่งสูง ข้อ 2 คือความเปราะบางของผู้บริโภค แล้วก็ข้อสุดท้ายคือแนวโน้มของตลาดแรงงาน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละประเด็นเลย มาดูกันที่ข้อแรกก่อนเลยครับ expense shock หรือพูดง่ายๆก็คือความตื่นตระหนกเรื่องค่าใช้จ่าย คือทางธนาคารเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายในปี 2026 จะสูงปรี๊ดไปถึง 105,000 ล้านดอลลาร์เลยนะ ซึ่งมันสูงกว่าที่ Wall Street คาดการณ์ไว้ตั้ง 4,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย ตัวเลขนี้มันก็เลยไปสั่นคลอนความเชื่อของนักลงทุนที่ว่าธนาคารเนี่ยเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพมาตลอด แต่ประเด็นที่ทรงพลังที่สุดเลยนะครับ คือคำเตือนข้อที่ 2 ของเธอ คือแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยครับ ภาพรวมของผู้บริโภคเริ่มเปราะบางขึ้นเล็กน้อย ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่คำพูดสั้นๆ แค่นี้แหละ ที่มันเป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ที่ส่งสัญญาณว่าสุขภาพทางการเงินของผู้บริโภคอเมริกันกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แล้วคำว่าเปราะบางที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ล่ะ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราต้องมาถอดรหัสกัน มันหมายความว่ากันชนทางการเงินที่เคยมีเนี่ยมันหายไปแล้วครับนึกภาพตามนะครับ เงินออมส่วนเกินที่คนเก็บกันได้เยอะๆช่วงโควิดน่ะตอนนี้มันหมดเกลี้ยงแล้วทำให้ระดับเงินสดในกระเป๋าของคนทั่วไปเนี่ยกลับไปเท่ากับช่วงก่อนโควิดในปี 2019 เลย พอไม่มีกรอบป้องกันแบบนี้แล้วเนี่ยแค่มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามานิดหน่อย อย่างค่าซ่อมรถหรือค่ารักษาพยาบาล หรือแม้แต่ของแพงขึ้นอีกนิดเดียว ก็สะเทือนกันหนักแล้วครับ แล้วมันก็มีกับดักอีกอย่างหนึ่งที่ซับซ้อนแต่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเราได้ยินข่าวว่าเงินเฟ้อมันชะลอตัวลงใช่ไหมครับ แต่ต้องเข้าใจให้ถูกนะ ชะลอตัวไม่ได้แปลว่าของถูกลงนะครับ มันแค่แปลว่าของมันแพงขึ้นในอัตราที่ช้าลงเท่านั้นเอง แต่ราคาสินค้าโดยรวมเนี่ยมันยังค้างตึงอยู่ในระดับที่สูงมากๆ ซึ่งมันก็บีบให้กำลังซื้อที่แท้จริงของผู้คนเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ แล้วภาพมันก็จะยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ เมื่อเรามองผ่านสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจรูปตัว K คือมันเป็นภาพที่เศรษฐกิจมันแยกออกเป็น 2 ทางเลย ข้อมูลจาก JP Morgan เองเนี่ยชี้ให้เห็นเลยว่า ความเหลื่อมล้ำมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มคนรวย คนที่มีรายได้สูง ก็ยังใช้จ่ายกันปกติ แข็งแกร่งมาก แต่ในทางกลับกันเลยนะครับ กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยตอนนี้ต้องรัดเข็มขัดกันสุดๆ หันไปซื้อของที่ถูกลง แล้วก็ต้องรอซื้อเฉพาะตอนที่มันลดราคาเท่านั้น แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เสียงเดียวที่พูดแบบนี้ มันกลายเป็นเหมือนสงครามข้อมูลขนาดย่อมๆเลย เมื่อผู้นำทางการเงินคนอื่นๆ ออกมาพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเลย แล้วใครล่ะที่พูดถูก นี่เลยครับ เสียงที่ดังสวนทางมาเลย มาจากคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Bank of America CEO ของเขาคุณ Brian Moynihan ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่า ผู้บริโภคยังสบายดี เขาบอกว่าการใช้จ่ายยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็เศรษฐกิจก็ยังเติบโตดีอยู่ โอ้โห พูดคนละเรื่องกันเลย พอมาดูเทียบกันแบบนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ JP Morgan บอกว่าเปราะบางขึ้นเล็กน้อย แต่ Bank of America บอกว่ายังสบายดียังแข็งแกร่งอยู่เลย แล้วยังมีธนาคารอื่นอีกที่มองต่างกันไปอีก คือมันเห็นชัดเลยว่าขนาดหัวเรือใหญ่ของธนาคารชั้นนำยังมองไม่เหมือนกันเลย แล้วแบบนี้ตลาดจะไม่สับสนได้ยังไงล่ะครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาลองปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันดีกว่า เพื่อที่จะได้เห็นภาพว่าไอ้ความเห็นที่ไม่ตรงกัน แล้วก็คำเตือนของ JP Morgan เนี่ย มันกำลังบอกใบ้อะไรเราเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปี 2026
พอพูดถึงความเปราะบางเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงหนี้บัตรเครดิตก่อนเลย ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะมีการผิดนัดชำระหนี้สูงขึ้นจริงครับ แต่ต้องย้ำว่าแต่นะครับ เราต้องมองภาพรวมด้วย JP Morgan คาดว่าอัตราหนี้เสียจะอยู่ที่ประมาณ 3.3%ซึ่งโอเค มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่มันก็ยังอยู่ในระดับปกติเหมือนช่วงก่อนโควิด แล้วก็ยังห่างไกลลิบลับกับตอนวิกฤตปี 2008 ที่ตัวเลขนี้มันพุ่งไปเกิน 10%เลยนะครับ คือมันเป็นสัญญาณเตือน แต่ยังไม่ใช่วิกฤต
เพราะฉะนั้นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลย ตัวตัดสินเกมเลยก็ว่าได้ก็คือ การว่างงานครับ ความสามารถในการจ่ายหนี้ของผู้คนตอนนี้มันผูกติดอยู่กับตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งล้วนๆเลย ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ JP Morgan กังวล เพราะเขาเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าตลาดแรงงานกำลังจะอ่อนแอลง ถ้าเกิดว่าอัตราการว่างงานมันขยับขึ้นไปแถวๆ 4%ปลายๆเมื่อไหร่แล้วก็ ตอนนั้นแหละครับที่เราจะได้เห็นการผิดนัดชำระหนี้พุ่งขึ้นอย่างน่ากลัวเลย
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรสำหรับปี 2026 สรุปได้ 3 ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ 1. คือจุดจบของยุค Revenge Spending หรือการใช้จ่ายแบบล้างแค้นหลังโควิด คนจะคิดมากขึ้น อ่อนไหวกับราคามากขึ้น 2. มันจะไปสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องลดดอกเบี้ยลงมา และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก คือยุคที่บริษัทจะเติบโตแบบง่ายๆ เนี่ย มันจบลงแล้วครับ การเติบโตในอนาคตจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าเดิมมาก
เพราะฉะนั้นการที่หุ้นของ JP Morgan ร่วงลงวันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายหรือความผิดพลาดอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการที่ทั้งตลาดกำลังปรับราคาความคาดหวังของตัวเองใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับความเป็นจริงที่มันจะยากขึ้นในปี 2026 พูดง่ายๆคือ ตลาดกำลังปรับตัวเข้าสู่โลกใหม่ ที่ผู้บริโภคไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่คงกระพันอีกต่อไปแล้ว
JP Morgan ได้ลั่นระฆังเตือนภัยแล้ว คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ก็คือ แล้วเศรษฐกิจโดยรวมล่ะ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงแล้วหรือยัง
สุดท้ายนี้ถ้าพูดกันตามตรงการร่วงลงแรงเกือบ 5%ของหุ้น JPMorgan ในวันเดียว ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ของหุ้นตัวหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่นักลงทุนทุกคนควรจับตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้บริหารระดับสูงอย่าง Marianne Lake ออกมาส่งสัญญาณว่าผู้บริโภคเริ่มเปราะบาง และต้นทุนของธนาคารอาจสูงขึ้นในปีถัดไป สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้เรามองภาพใหญ่ของเศรษฐกิจได้ชัดเจนขึ้นว่า รอบการเติบโตของผู้บริโภคอาจกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงที่ต้องระวังมากขึ้น และอย่างที่เราเห็น ธนาคารใหญ่อย่าง JPM มักจะเป็นเหมือนเครื่องวัดชีพจรของเศรษฐกิจสหรัฐ ถ้าพวกเขามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมผู้บริโภค เช่นการเริ่มชำระหนี้ยากขึ้น หรือยอดหนี้เสียที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าเศรษฐกิจจริงในระดับครัวเรือนอาจกำลังเดินเข้าสู่ช่วงชะลอตัว ซึ่งสิ่งนี้ก็สอดคล้องกับที่หลายสำนักวิจัยเริ่มพูดถึงมากขึ้นในช่วงหลังว่า แม้เฟดอาจลดดอกเบี้ย แต่ผลกระทบของดอกเบี้ยสูงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมากำลังค่อยๆ สะสม และสะท้อนในคุณภาพสินเชื่อ อย่างไรก็ตามการปรับฐานแรงหรือความผันผวนแบบนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนหลายคนใช้ในการกลับมาทำการบ้าน และประเมินโอกาสใหม่เหมือนกัน เพราะแม้ JPM จะเจอสัญญาณกดดันระยะสั้น แต่ก็ยังถือเป็นธนาคารระดับโลกที่แข็งแรงที่สุดแห่งหนึ่ง ความท้าทายจึงอยู่ที่ว่า นักลงทุนนิยมความมั่นคงในระยะยาวมากแค่ไหน และรับความผันผวนระยะสั้นด้วยมากเพียงใด ถ้าคุณชอบคลิปวิเคราะห์แนวนี้ และอยากติดตามมุมมองเศรษฐกิจ การเงิน และโอกาสการลงทุนในแบบที่เข้าใจง่าย ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะนำประเด็นสำคัญจากทั่วโลกมาสรุปให้ฟังแบบกระชับทุกครั้ง เพื่อช่วยให้คุณตามเกมเศรษฐกิจได้อย่างใกล้ชิด และไม่พลาดสัญญาณสำคัญที่อาจมีผลต่อพอร์ตของคุณในอนาคต และขอย้ำอีกครั้งว่า ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ด้านความรู้เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตนเองก่อนตัดสินใจทุกครั้งครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ